โอเคผมอ่ะหลังจากประมาณช่วงประมาณเดือน 2 เดือนที่แล้วนะครับที่ผมได้วิเคราะห์ตัวของอีเธอเรียมไปเนาะว่าเนี่ยคือตอนแรกอะราคามันอยู่แถวช่วงประมาณโซน 1,800 ดอลลาร์นะครับดูตามในคลิปเนาะก็คือที่ผมบอกโอกาสในการเป็น ABC เนี่ยสูงมากนะสำหรับตัวอีเธอเรียมก็คือเป็น ABC ลักษณะภาพใหญ่แบบนี้นะครับแล้วตอนนั้นอะราคาก็คือยังอยู่ที่ประมาณโซน 1,800 ดอลลาร์นะครับแล้วผมมองว่าเนี่ยการที่มันเป็น ABC อ่ะ C มันลงแรงใช่ไหมแล้วบวกกับด้วยคือตรงเนี้ยถ้ามันใช่ลักษณะที่เป็นเคสแฟตจริงๆอ่ะคือตัว B อ่ะมันจะค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับแล้วตรงเนี้ยคือ C อ่ะมันจะค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็ลักษณะตัวของอีเธอเรียมตรงเนี้ยคือเรียกได้ว่ามีการปรับตัวขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ที่ผมมองอ่ะผมมองโอกาสในการวิ่งทะลุ all time high เนี่ยมันมีค่อนข้างที่จะสูงมากแล้วก็ที่ส่วนตัวที่ผมมองไว้อ่ะคือมันจะวิ่งแบบเรียกได้ว่าประมาณ 10,000 ดอลลาร์น่ะที่ขึ้นไปนะครับซึ่งเอาตรงคือถ้าเราเทียบกับตัวของราคาที่เราดูไว้นะครับอ่ะก็คือแถวช่วงนี้เนาะ ช่วงแถวประมาณโซน 1,800 ดอลลาร์ที่มองไว้นะตอนเนี้ยคือถ้าหากว่าไป 10,000 ดอลลาร์เนี่ยมันจะได้ประมาณโซน11 ต่อ 18 แต่ถ้าหากว่าโซนปัจจุบันตอนเนี้ยมันเป็น1 ต่อ 4 แล้วนะครับก็คือเรียกได้ว่าตอนเนี้ยภาพใหญ่ที่เรามองไว้ที่ผมวิเคราะห์ไว้นะในภาพของตัวคลื่นอิเลียตเวฟเนี่ยคือ ABC เนี่ยเป็นไปได้สูงแล้วนะครับสำหรับตัวของอีเธอเรียมนะครับเนาะดังนั้นตรงเนี้ยก็คือมองว่าเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นไปแถว 10,000 ดอลลาร์ไหมเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าใช่หรือเปล่านะครับในภาพใหญ่นะครับแต่ส่วนตัวตรงเนี้ยก็คือยังให้ค่าลักษณะเคสนี้อยู่นะครับอ่ะก็เรียกได้ว่าประมาณใช้เวลาประมาณโซนเดือน 2 เดือนอ่ะก็คือประมาณโซน 80-90 กว่าวันนะครับในการวิ่งขึ้นมาขนาดนี้นะครับถ้าเป็นราคาไทยบาทเนี่ยผมดูแป๊บนึงนะราคาไทยบาทตอนแรกมันลงไป 50,000นะครับตอนนี้มันขึ้นมาประมาณ 120,000นะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างจะขึ้นมาเยอะเลยนะประมาณเรียกได้ว่าประมาณ 120% ก็คือเท่าตัวหนึ่ง อ่ะโอเคนะครับตัวของ Ethereum เนี่ยก็คือในภาพใหญ่เนี่ยผมนับลักษณะแบบนี้นะครับตรงเนี้ยมองว่าเป็น A แล้วก็ B C นะครับตรงเนี้ยลักษณะที่เขาขึ้นไปตรงเนี้ยเป็นลักษณะเป็นคลื่นซิกแซกขึ้นไปนะครับเป็นตระกูล sharp เนาะตรงนี้ขึ้นไปนะผมมองเป็นซิกแซกส่วนตัวผมจะให้ค่าว่าจุดนับเนี่ยมันเป็นตั้งแต่โซนแถว 0.39 ดอลลาร์มากกว่าเพราะว่าผมจะไม่ได้เริ่มจากด้านล่างเนาะเพราะว่าเหมือนกับตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเป็นคลื่น error หน่อยนะครับแล้วก็ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลผมก็เลยมองว่าตรงเนี้ยคลื่นที่แท้จริงของมันน่าจะเริ่มตั้งแต่แถวช่วงวันโซน1ดอลลาร์นะครับก็คือแถวช่วงวันปี 15อ่ะประมาณปี 2015 2016 ตรงนี้นะครับขึ้นเป็น ABC ขึ้นไปชุดนี้นะครับอ่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตัว Ethereum เนี่ย เขาก็ขึ้นมาจบ ตรง all time high ตรงแถวช่วงประมาณ 1,200 ดอลลาร์ครับแล้วก็มีการ sideway ปรับตรงเนี้ยผมจะมองว่าเป็นคลื่น X นะยังไงก็เป็นคลื่นพักอ่ะยังไงก็เป็นคลื่น sideway ครับตรงเนี้ยก็คือ ถามว่าทำไมถึงรู้ <laughs> เพราะว่าหนึ่งเลยคือมัน confirm โดยการที่ไปชนะ high นะครับอย่างแรกเนาะเอาแบบกรณีตอบไม่ง่ายนะครับแต่ถ้าว่าตอบแบบเบื้องลึกเนี่ยเพราะว่าตรงเนี้ยคือมันมีการ sideway อย่างเห็นได้ชัด แล้วมีการ overlap นะครับเห็นไหมอ่ะประมาณนี้ก็ผมก็เลยมองว่ายังไงก็เป็นคลื่น sideway นะครับตรงนี้ผมมองเป็นคลื่น X คลื่น X เนาะต่อไปเนี่ยก็คือลักษณะของตัว Ethereum เนี่ยก็คือชุดต่อไปเนี่ยยังไงเขาก็ต้องขึ้นเป็นมี 3 อย่างคือ1เลยคือขึ้นเป็นซิกแซกไปใช่ไหมอ่ะซิกแซกไปอย่างแรกนะครับอย่าง2ก็คือขึ้นไปตัวของแฟตอะไรเงี้ยหรือขึ้นเป็น triangle นะครับซึ่งมันจะมี 3 รูปแบบนะครับดังนั้นคือถ้ากรณีที่ตัวของEthereum เขาต้องการขึ้นซิกแซกเนี่ยคือตรงเนี้ยเขาบอกวิ่งไปไม่ไกลมากก็คือปกติมันต้องวิ่งไป 61 ไม่ก็ 78.6 ใช่ไหมถึงจะมองเป็นลักษณะที่เป็นคลื่น A B C ซิกแซกอะไรแบบนี้ไป แต่ว่าคือขึ้น A มันไปไม่ถึงไงก็เลยมองว่าตรงเนี้ยลักษณะ ที่ Ethereum เขาจะเป็นได้เนี่ยมี 2 อย่างแล้วก็คือเป็น flat เป็น A B C แบบนี้อย่างแรกนะครับ กับอย่างที่ 2 คือเป็น triangle ครับเป็น A B C D E นะครับเป็นสามเหลี่ยมบีบเนาะเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีเส้นไว้แล้วกัน ครับเราตีตั้งไว้ก่อนเนาะนี่เราตีตั้งไว้ก่อน คือมันมีแค่ 2 เคสแล้วนะครับ ก็คือจะมองว่าเป็นประมาณนี้สำหรับตัวของ Ethereum เนาะดังนั้นเนี่ยก็คือถ้าหากว่าดูในมุมผมเนาะผมมองว่าไอ้ตัวเส้นสีเหลืองเนี่ยโอกาสเกิดขึ้นได้ค่อนข้างจะยากที่เป็นตัวของ triangle ในภาพใหญ่นะครับลักษณะตรงเนี้ยกราฟที่แอดรับเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นกราฟที่เป็น log scale นะครับนี่คือปกติอ่ะเป็น linear มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะอ่ะเดี๋ยวผมปิดให้ดูเนี่ย linear จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ผมอาจจะใช้ ฝั่งของทาง log scale มันจะทำให้ มันเห็นภาพใหญ่ได้ค่อนข้างจะชัดเจนกว่านะครับนี่เห็นไหมอ่ะมันกราฟมันก็เลยดูไม่ค่อยเหมือนคนอื่นไงนะครับเป็นปกตินะครับดังนั้นก็คือตรงเนี้ยในภาพใหญ่เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าตรงเนี้ยตัวของ Ethereum เราเนี่ยยังอยู่ในช่วงคลื่น B อยู่นะครับ คลื่น B อยู่ ซึ่งคลื่น B ของตัวแฟตเนี่ยอ่ะผมมองว่าสิ่งที่มันต้องลงมาต่ำๆเลยนะ ประมาณโซนแถวช่วง 1.8 ก็คือแถวช่วงประมาณโซน 400 ดอลลาร์นะครับแต่พอพูด 400 ดอลลาร์ในตอนนี้น่ะหลายคนคงตกใจว่า เฮ้ย มันจะลงมาจริงเหรอ อะไรเงี้ย คือเอาตรงคือถ้าหากว่าผมใช้ทฤษฎีเนี่ยแล้วก็ใช้ตามอะไรกฎ retest อะไรทั่วไปอ่ะมันจะมองได้ประมาณนี้ ซึ่ง400ดอลลาร์เนี่ยมันก็เป็นโซนที่ถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันอ่ะมันก็ลงประมาณ 80-90%ใช่ไหมก็คือตอนเนี้ย bitcoin หรือพวกคริปโตต่างคริปโตเนี่ยมันอยู่ในช่วง bull run ใช่ไหมล่ะมันอยู่ในช่วงอะไรเงี้ยมันยังไม่เกิดหมีเลย ดังนั้นคือการที่จะมองว่า4ดอลลาร์จะลงมาเป็นไปได้ค่อนข้างจะยากเห็นใช่ไหมแต่กรณีอันเนี้ยคือถ้าเกิดตลาดหมีล่ะผมมองว่า400ดอลลาร์เนี่ยน่าจะเป็น bottom ของตัว Ethereum นะครับผมมองว่าไม่ควรลงต่ำไปกว่านี้นะครับแล้วก็มันก็เป็นราคาถ้าว่าเราเทียบกับตัว linear scale เห็นใช่ไหมเนี่ยมันก็เป็นราคาเก่าที่แบบ ที่เป็นฐานอะในสมัยก่อนนะครับมันก็เลยมองว่าตัวเนี้ยถ้ามันจะลงมาเป็นลักษณะที่400ดอลลาร์เนี่ยอ่ะก็มองได้แต่นะ แต่ในภาพใหญ่ตรงเนี้ยคนก็มองว่าเฮ้ยเนี่ยมันลงขึ้น B ตรงเนี้ยทำไมมันถึงยังขึ้นใช่ไหมล่ะทำไมมันถึงยังขึ้นทำไมมันยังถึงแบบว่า ไม่ลงมาเห็นไหมมันยังขึ้นต่อเนี่ยก็คือลักษณะตัวเนี้ยถ้าให้ผมอธิบายง่ายๆคือตรงเนี้ยคือเขาลงมาเป็น A ใช่ไหมภาพใหญ่ตรงเนี้ยคือยังไงก็เป็น B ผมมองไงก็เป็น B เพราะว่าด้วยความที่กราฟมันมีการแบบ overlap อ่ะคือมีการขึ้นลงขึ้นแบบชนไปชนมาอย่างเห็นได้ชัดอ่ะคือขึ้น B อ่ะเขาจะไปใช้เวลาที่ค่อนข้างจะนานมากนะครับนั่นค่อนข้างจะนานมากเหมือนเดิมเนาะดังนั้นตรงเนี้ยผมมองว่าโอกาสในการที่เป็นคลื่น C เนี่ยมันเป็นได้สูงนะครับเป็นได้สูงเนาะดังนั้นก็คือตรงเนี้ยนะครับถ้าเกิดขึ้น C จริงๆอ่ะมันจะมีการทิ้งค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็ใช้เวลาประมาณโซนแถวๆ A นะครับหรืออาจจะน้อยกว่า A เนี่ยประมาณโซน210 วันประมาณไม่ถึงปีอะครับนี่มันจะเป็นการ sideway ลงมาเนาะก็กรณีที่ Bitcoin เกิดตลาดหมีนะรอบเนี้ยก็คือ Ethereum นะครับก็ถ้าหากว่าเกิดเคสที่เขาจะเป็นแฟลตตรงเนี้ยคือมันจะมีการปรับตัวทิ้งลงมาก็คือได้ใช้เวลาประมาณ 200-300 วันไม่ถึงปีแล้วก็จะปรับตัวลงมาถึง bottom เลยนะครับจะใช้เวลาที่ค่อนข้างเร็วตอนนั้นนะผมมองว่าอาจจะเกิดวิกฤตหรืออาจจะเกิดความ panic อะไรบางอย่างเกี่ยวกับตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับไม่น่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวของระบบ Ethereum โดยตรงเพราะว่าถ้าเกิดจริงๆเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะยากที่จะเกิดกับตัวระบบผมว่าน่าจะเป็น ปัจจัยภายนอกมากกว่านะครับดังนั้นก็ตรงเนี้ยส่วนตัวผมว่าก็คือเตรียมที่จะลงขึ้น C เหมือนเดิมครับส่วนในตัวของภาพย่อยที่วิเคราะห์ไปถูกเนี่ยคือจริงๆคือมันก็มองเป็นลักษณะแบบนี้ได้ในภาพย่อยเนาะที่เรามองเป็น A B C แบบนี้แล้วขึ้นต่อมันก็มองได้แต่ถ้าเป็นลักษณะคลื่นเนี้ยคือผมมาเห็นแค่ตรงนี้เป็นแฟลตไงแต่ในภาพใหญ่ตรงเนี้ย ผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันนับยังไงแล้วเพราะว่าด้วยความที่แบบว่าถ้าหากว่าเขาเนี่ยจบเป็น A B C แบบนี้ใช่ไหมแล้วเขาขึ้นต่อเนี่ยไป10,000 ดอลเนี่ยอ่ะก็คือ อาจจะเป็นเคสที่ตรงนี้อาจจะเป็น A หรือเปล่าเป็น B เป็น C แล้วตรงนี้ที่ผ่านมาคืออะไรก็ไม่แน่ใจเลยอาจจะเป็นแบบคลื่นชุดใหม่ที่เริ่มนับมัน1จบตรงนี้ตรงนี้2ตรงนี้3ตรงนี้4อะไรเงี้ยแล้วตรงนี้5อะไรเงี้ยก็ได้เงี้ยเป็น5ออกแนวข้างๆอะไรเงี้ยอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะผมวาดให้ดูเนาะ นี่ตรงนี้เป็น1อ่ะตรงนี้เป็น2ตรงนี้เป็น3ตรงนี้เป็น4ตรงนี้เป็น5 5เลื้อยหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบตัวลงอะไรเงี้ย มันก็อาจจะเป็นลักษณะเคสนี้เพราะว่ามันมองเป็นลักษณะที่เป็น diagonal ได้นะครับเห็นใช่ไหมนี่คืออันเนี้ยคือในกรณีที่นับแบบเข้าใจแล้วเห็นได้ชัดก็คือเป็น1 extension นะครับแต่กว่าที่เราจะรู้ว่าเป็น1 extension เนี่ยคือมันกราฟมันเกิดมาแล้วใช่ไหมล่ะดังนั้นคือตรงเนี้ยถ้าเป็น1 extension เนี่ยมันจะเห็นได้ชัดนะเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดราคามันก็จะแบบ วิ่ง คือคลื่นหนึ่งมันจะเห็นได้ชัดกว่าชาวบ้านเขานะครับดังนั้นก็ตรงเหมือนอีเธอเรียมนับตอนเนี้ยถ้าให้ผมสรุปนะครับ ส่วนตัวนะผมมองว่า อีเธอเรียมนะในภาพใหญ่ตรงเนี้ยเรายังอยู่ในคลื่น B อยู่นะครับคลื่น B อยู่คลื่น B ของย่อยเตรียมทำ C ตรงเนี้ยเอาแบบเห็นได้ชัดเลยเรายังอยู่ในคลื่น B อยู่แล้วก็เตรียมทิ้งลง C แล้วก็ขึ้นต่ออีกชุดหนึ่งในภาพใหญ่ อะไรอย่างนี้ใน cycle ถัดไปประมาณช่วงปี 28 29 30อะไรแถวนี้นะครับก็ ด้วยความที่แบบเหมือนอีเธอเรียมเหมือนใช่ไหมอ่ะผมเปิดเป็น log ไอ้ scale linear น่ะก็คือมันมีความเห็นไหมมีการขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเห็นปะเนี่ยขึ้นหลุด low คือมันมีความแบบว่ามีการชน overlap มีการชนไปชนมาค่อนข้างจะเยอะดังนั้นตรงเนี้ยผมมองโอกาสในการเป็นคลื่นที่มันยังเป็นคลื่น B อยู่นะนิสัยของมันเนี่ยค่อนข้างจะเห็นได้ชัดมากนะครับมันเป็นไปได้สูงเนาะแล้วก็ในตัวของภาพย่อยตรงเนี้ยคือถ้าหากว่าคลื่นย่อยเขาเป็นลักษณะที่เป็นตรงนี้อาจจะเป็น W ตรงนี้เป็น X เป็น Y อย่างเงี้ยอ่ะมันก็เป็นได้ เพราะว่าลักษณะตรงเนี้ยคือเขาเป็นแฟตได้มันเนี่ย A B C แบบเนี้ยอ่ะเห็นปะเนี่ยมันก็ ไม่ต่างกันอยู่ดีอ่ะอย่างนั้นคือ Ethereum เนี่ยก็คือถ้าหากว่าเขา จะเป็นเคสที่เตรียมปรับตัวลงไป 400 ดอลลาร์เนี่ยอ่ะก็คือเขาก็จะ sideway อยู่แถวช่วงประมาณโซน 3,000 ดอลลาร์ถึง 4,000 ดอลลาร์นะครับตรงกรอบโซนนี้นะครับ แล้วก็มีการปรับตัวลงมานะครับประมาณนี้เนาะก็อันนี้คือจะเป็นในลักษณะที่เป็น Elliott Wave ครับส่วนตัวที่เป็น Elliott Wave ส่วนตัวที่ผมใช้นะครับมันจะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้มากกว่า คือมันจะดูทั้งตัวของบริบทตัวของอาการแล้วก็ตัวของสิ่งที่เกิดนะครับ มันก็จะเห็นได้ชัด มันจะไม่ใช่ Elliott Wave ที่แบบว่าเป็น principle เพียวๆทั่วไปนะครับก็ผมมีความตกผลึกค่อนข้างจะเยอะจนแบบเห็นได้ชัดว่าเออเนี่ยโอกาสในการเกิดเป็นแบบนี้ครับแต่ถ้าหากว่าอันนี้ผมพูดไว้ก่อนเนาะก็คือถ้าหากว่าตัวของ Ethereum นะมันไม่ใช่เคสที่ผมวิเคราะห์นะครับ มันจะเป็นเคสแบบนี้เลยนะครับ ก็คือถ้าไม่ใช่ที่ผมวิเคราะห์เนี่ยคือเคสตรงเนี้ย อ่ะที่ผ่านมาไม่รู้คืออะไรนะ ตรงเนี้ยคือมันจะเป็น A B แล้ว C แบบนี้ขึ้นไปเลย นะขึ้นไปประมาณโซนประมาณเรียกว่าประมาณโซนแสนแสนดอลลาร์อ่ะ Ethereum จะไปแสนแสนดอลลาร์แต่คุณมองหลักความเป็นจริงด้วยว่าเฮ้ยเนี่ย ถ้ามันขึ้นไปแสนดอลลาร์เนี่ย Market Cap มันจะแซง Bitcoin ไปหรือเปล่าเห็นใช่ไหมเห็นปะอ่ะก็คือถ้าที่ไม่ง่ายเดี๋ยวผมเปิด Ethereum Market Cap ให้ดู เดี๋ยวผมหาแป๊บอยู่ไหนMarket Cap Market Cap นี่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 อันนี้มันคริปโตนี่หว่า แป๊บ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวของ Market Cap นะครับ คือตอนนี้ตัวของ Ethereum มันอยู่ที่ 444 billion นะครับตรงนี้ก็คือถ้าหากว่ามันจะขึ้นไปประมาณโซน ประมาณ10,000ดอลลาร์ใช่ไหมนี่ก็คือราคามันจะเนี่ยวิ่งไปนะประมาณโซน 14T เห็นไหมเนี่ย 14T 4T อะไรเงี้ยถ้าขึ้นไปสัก 78.6 เนี่ย มันก็ 4T แล้วเห็นใช่ไหมซึ่ง Bitcoin ตัวเนี้ยเห็นปะ มันจะอยู่แค่ประมาณ 2.3T ซึ่งหมายความว่าถ้าหากว่า เกิดกรณีที่ Ethereum มันจะวิ่งไปประมาณสัก 2T 4T ใช่ไหม ก็คือตัวของ Bitcoin นะมันก็ต้องขึ้นไปต่ำๆคือ 10 trillion อ่ะ 10 trillion ก็คือถ้าเทียบจากปัจจุบันอ่ะมันก็จะขึ้นอยู่ประมาณโซน 300% 330%ซึ่งตรงเนี้ยมันอยู่ที่ประมาณแสนเหรียญใช่ไหมหมายความว่า bitcoin อ่ะมันต้องขึ้นไปประมาณโซนสัก 300,000ถึง400,000เหรียญอ่ะมันถึงพอที่จะทำให้ Ethereum น่ะ มันขึ้นไปถึงจุดนั้นได้ ซึ่งคุณก็ต้องดูด้วยว่าเออเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรที่มันจะเข้ามาส่งผลทำให้มันขึ้นไปถึงขนาดนั้นไหมถ้า bitcoin มันขึ้นไปได้อีเธอเรียมมันก็ขึ้นไปได้ด้วยนะครับดังนั้นคือถ้าหากว่ามันไม่มีปัจจัยอะไรตรงเนี้ยเข้ามาส่งเสริมอะไรเงี้ยหมายความว่าโอกาสในการที่มันจะเกิดเคสลงเนี่ยเห็นปะมันเกิดได้มากกว่านะครับดังนั้นคือต้องเข้าใจเรื่อง market cap ด้วยเนาะว่าเออเนี่ยคือมันมี market cap ที่มันคอยรั้งคอยผูกตรงนี้ไว้อยู่นะเพราะว่าไม่งั้นคือทรัพย์สินมันจะมีมูลค่ามากเกินไป แล้วพอมันมีมูลค่ามากเกินไปใช่ไหมอ่ะมันก็เปรียบเหมือนฟองสบู่นะครับคุณก็ต้องคิดตรงนี้ด้วยนะมันก็ตรงเนี้ยตัวของอีเธอเรียมก็ประมาณนี้กันส่วนตัวก็เป็นวิเคราะห์คร่าวๆเนาะส่วนตัวผมมองว่าเออเนี่ยโอกาสในการปรับตัวลงมาเนี่ยเกิดขึ้นได้มากกว่าตรงเนี้ยมันเป็นช่วงปลายของตัว cycle แล้วนะครับเนาะมองเกิน all time high ก็ได้ไม่เกิน all time high ก็ได้นะสำหรับตัวของอีเธอเรียมเนาะก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรตรงนี้นะเพราะมันเป็นคลื่น B มันมีการ sideway อย่างเห็นได้ชัดมันมีความแบบเรียกได้ว่า ค่อนข้างที่จะแบบป้วนเปี้ยนหน่อยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงมันบอกนิสัยได้ชัดได้ยากแต่รู้แค่ว่ามันมีความวิ่งวนตรงนี้ค่อนข้างเยอะและใช้เวลานะครับอ่ะประมาณนี้การสับตัวของอีเธอเรียมนะครับ